สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นเป็นวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะครับใน หก ตุลาพศสิบเก้า นั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้จัดในธรรมศาสตร์หรือไม่อย่างไรนั้นโดยกระแสตอนแรกมาว่าจะไม่ได้จัดนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อคืนนี้ช่วงเวลาเที่ยงคืนสามนาทีประมาณนี้นะครับก็ได้มีการออกมาบอกว่าให้จัดได้แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำนะครับเป็นประวัติศาสตร์ซึ่งอาจจะมีคนบางกลุ่มนั้นพยายามที่จะทำให้ประวัติศาสตร์หน้านี้นะครับซึ่ง หก ตุลาพศ สองห้าหนึ่งเก้า นี้จะหายไปจากประวัติศาสตร์นั้นแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประวัติศาสตร์ที่ต้องมีอะไรสะสางหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านโดย หก ตุลาหรือไม่ได้จะไม่ลงนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อยากให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกต่อไปครับท่านแต่จะพูดมากก็ไม่ได้โดยสถานการณ์วันนี้นั้นหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมไอ้ลุงตุงนางสังขยาแล้วก็พลเอกประวิตรตอนนี้นั้นก็ได้ออกมาบอกแล้วนะเนี่ยว่าจะสนับสนุนประยุทธ์ให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อไปในโควต้าพลังประชารัฐครับท่านสาเหตุก็คือเดินไม่ไหวครับท่านแม่มึงเอ้ยอะไรของมันวะเนี่ยเนี่ยก็ไม่อาจเข้าใจนะครับโดยพลเอกประวิตรลงนายกเลยเนี่ยเดินไม่ไหวไม่เป็นไรเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้เนี่ยที่เขาใช้เข็นผักนะครับตามท้องตลาดนั้นโดยให้พลเอกประวิตรของผมนั่งเดี๋ยวผมจะเอาเก้าอี้ตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวนี้ก็ได้ตั้งไว้ข้างบนแล้วก็ลุ้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดอยากจะเป็นนายกติดต่อมาทางนี้ผมพร้อมจะช่วยอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้นั้นผมต้องออกมาเชียร์ประวิตรเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของประวิตรแล้วก็ประยุทธ์นั้นดูเหมือนจะจตุรงคสันนิบาตวันประหลาดเหลือเกินนะครับโดยหลังจากที่มีการโยกสี่กรมเกษตรคืนให้กับประวิตรนั้นวันที่ ยี่สิบแปด กันยาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ส่งผลให้ประวิตรครับท่านไม่รู้ว่าขนของเข้าไปหรือยังยังไม่ทันได้ใช้อำนาจเลยมั้งก็สรุปคือเมื่อวานซึ่งก็คือวันที่ห้าตุลานี้โดนแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่โดนที่ว่านี้ก็คือประยุทธ์เซ็นอำนาจครับท่านคืนสี่กรมอะไรดีให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้สีจ้าณภูเก็ตเลยไม่ใช่ศิระทะลุเมนนั้นไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นอลงกรณ์พลบุตรครับท่านแห่งประชาธิปัตย์ส่งเข้าประกวดออกมาว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรื่องแบบนี้ยังคงคาราคาซังอยู่นั้นเนี่ยไอ้เรื่องสี่กรมอะไรนี้ก็อาจจะมีการต้องคิดทบทวนใหม่ในการรวบรัฐบาลนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนทั้งหลายจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าประยุทธ์มันกลัวกระเพื่อมหรือไม่อย่างไรนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่จะส่งผลให้เกิดรอยร้าวครับท่านส่วนประยุทธ์ลั่นเองชูเอ้ยไม่ใช่ส่วนประวิตรลั่นเองชูประยุทธ์นั่งนายกอีกสมัยแจงเดินไม่ไหวแล้วมึงมาทำไมไว้เวรไม่ใช่เหตุเดินไม่ไหวเลยไม่เป็นเองนะครับท่านผู้ชมวันนี้ไม่ได้หูหนวกตาฝาดแต่อย่างใดครับท่านก็อย่างที่ผมได้แถลงเรียนบอกไปแล้วโดยประวิตรเป็นนายกได้เลยเนี่ยถ้าเดินไม่ไหวไม่ต้องห่วงเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข็นวีลแชร์ไปรับแล้วก็ตอนนี้เพื่อนผมที่ตลาดสดมีเยอะนะครับท่านผู้ชมไอ้รถที่เป็นรถสองล้อแล้วก็เข็นขึ้นเข็นลงแบบนี้ในการใช้ลากผักนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอาไป พรรคประวิตรเอ้ยไม่ใช่เอาไปลุนประวิตรให้นะครับหรือว่าจะเอาแบบเวอร์ชั่นสี่คนหามสามคนแห่นะก็ต้องติดตามต่อไปท่ามกลางรอยร้าวของพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์วันนี้นั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับท่านอยู่ๆก็ออกมาเซิงไมโครโฟนนะครับเหมือนประดุจดึงเป็นโน้ตอุดมนั้นก็ได้มีการบอกว่าขอบคุณนะเนี่ยรัฐมนตรีต่างๆนานาที่อยู่ร่วมกันมาสองเดือนแปดปีไม่ใช่สองปีกว่าๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นการย้ำตัวเลขไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะเกี่ยวโยงไปถึงกับเรื่องที่แปดอะไรวะแปดปีเป็นนายกเกินแปดปีหรือไม่อย่างไรนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์บอกว่าทำงานกันเป็นทีมนะครับแล้วก็โอ้ทีมแบบนี้นี่กูไม่รู้จะพูดอย่างไรเลยก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่จะมีการลงพื้นที่ของประยุทธ์ในวันพรุ่งนี้นั้นซึ่งจะโผล่หัวกระบาลนั่นก็ท่านผู้ชมโผล่ไปถึงนครศรีธรรมราชป้องกันเรื่องน้ำท่วมนั้นขณะที่จังหวัดอื่นๆนั้นน้ำกำลังท่วมเอ่ออยู่นั้นก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรกับมันดีนะครับท่านผู้ชมถ้าการละเทศะมีหรือไม่อย่างไรประชาชนชอบพูดมาแบบนี้นั้นผมก็บอกว่าใช่หรือไม่นั้นก็ต้องพูดให้มันดีๆก่อนนะอย่าเพิ่งมาต่อว่าประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบครับท่านแต่ไม่รู้ว่าชอบแบบไหนส่วนเรื่องธรรมนัสพรหมเผ่าหลังจากที่เมื่อวานนั้นได้มีการเปิดแมสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนกันแน่กันแหนอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนั้นสรุปคือเปิดแมสแค่สิบวินาทีนะครับก็ส่งผลให้กองเชียร์ของประยุทธ์นั้นออกมาซัดไม่หยุดยั้งหาว่าสร้างภาพแบบนู้นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุเดียวกันหรือเปล่าปมที่ประยุทธ์โอนสี่กรมเกษตรคืนให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าธรรมนัสนั้นไปลุยน้ำน้ำประมาณอกนะครับส่วนประยุทธ์นั้นตีนยังไม่เปียกน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรของมันวะเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้โดนโยกกลับไปคืนเป็นของจุลินหรือเปล่านั้นเพราะว่าต้องการหักหน้าธรรมนัสหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยสถานการณ์ตอนนี้นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับท่านสสสอบตกประจำประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นรองหัวหน้าหรือเป็นอดีตไปแล้วนั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสสสอบตกคนนี้ครับท่านออกมาจวกพระมหาสมปองวันนี้บอกล้ำเส้นออกนอกวัดหลังให้กำลังใจพยาบาลบ้ายอสอนมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้มีลูกนั้นนะครับท่านผู้ชมผมจะพูดตรงๆก็ไม่ได้อีกก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยเรื่องนี้นั้นผมก็ยังต้องยืนกลางก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกูจะนั่นไม่ได้เดี๋ยวจะโดนทัวร์ลงโดยโยมนิพิฏฐ์จวกพศครับท่านซึ่งไม่ใช่พุทธศักราชแต่อย่างใดนั้นแต่ว่าพระสงฆ์เออมหาสมปองล้ำเส้นออกนอกวัดหลังให้กำลังใจพยาบาลบ้ายอถูกสอบปมสอนมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้มีลูกนั้นนะครับท่านผู้ชมถามกลับท่านเห็นคลิปนั้นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยพระมหาสมปองจะเห็นหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆนั้นผมยังไม่เห็นเฮ้ยนิพิฏฐ์เห็นยังวะเป็นไงบ้างวะเนี่ยก็ไม่ได้มีบอกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องข้ามผ่านไปก่อนเป็นการออกมาหาซีนโดยตอนนี้นั้นรู้สึกว่าอำนาจบารมีของประยุทธ์นั้นจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจบางคนก็บอกว่าเป็นขาขึ้นของเอ้ยไม่ใช่บอกว่าเป็นขาลงของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเสียงเถียงขาดใจเลยครับท่านเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับแต่ไอ้ขาขึ้นที่ว่านี้ต้องใช้ความสามารถพิเศษเล็กน้อยถึงปานกลางโดยเอาขาขึ้นมาแล้วก็ก่ายหน้าผากนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ยิ่งกว่าขาลงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองต่อไปว่าเมื่อไหร่นั้น จะแตกหรือไม่อย่างไรแล้วก็พลเอกประวิตรนั้นได้ออกมาเผยสาเหตุบอกเนี่ยเนี่ยที่จะไม่เป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้หลังจากนักข่าวได้ไปถามว่าเฮ้ยพรรคพลังประชารัฐเมื่อไหร่มึงจะตายไม่ใช่เมื่อไหร่จ้าเรื่องไอ้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมประวิตรก็บอกลั่นเองชูประยุทธ์นั่งนายกอีกสมัยโอ้ยตายแล้วตายแล้วพลเอกประวิตรทำแบบนี้ดีแล้วรอให้มันตายใจพลเอกประวิตรของผมเนี่ยรอให้มันตายใจไปก่อนเลยแต่ประวิตรบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ไม่เป็นเองเพราะว่าเดินไม่ไหวเลยไม่เป็นเองยันความสัมพันธ์พลังประชารัฐแน่นปึกเออส่วนประยุทธ์กับธรรมนัสไม่ได้ขัดกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้หลอกเด็กได้หรือเปล่าปมประยุทธ์กับธรรมนัสนั้นไม่ได้ขัดกันก็ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆหลังจากที่คำถามส่วนใหญ่ย้ำพรรคการเมืองต่างๆจะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคเป็นนายกแต่พรรคพลังประชารัฐกลับเสนอชื่อประยุทธ์แล้วก็ประวิตรกล่าวว่าก็หัวหน้าพรรคเดินไม่ได้แล้วมึงทำไมไม่ได้ไม่ใช่ ก็เดินไม่ได้และจะไปน้อยใจอะไรผมเป็นคนเสนอเองนะครับท่านผู้ชมตัวอักษรมันเล็กครับท่านก็เป็นเรื่องที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็พาดพิงไปถึงเรื่องที่การดำรงตำแหน่งของประยุทธ์เกินแปดปีนั้นจะเป็นอย่างไรประวิตรก็บอกว่าเรื่องของเขาต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความแต่ตนไม่กังวลนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้รู้สึกว่าพลเอกประวิตรนั้นอาจจะไม่ต้องกังวลอะไรอีกแล้วหรือไม่นั้นไม่แน่ใจเพราะว่าอำนาจบารมีนั้นรู้สึกว่าจะโดนประวุฒิแต่ไม่ใช่ประวิตรไม่ใช่แล้ววะประยุทธ์ตัดตอนโว้ยชื่อแม่มึงเอ้ยทีหลังเกิดมาหัดตั้งชื่อให้มันห่างๆกันหน่อยเว้ยเฮ้ยชื่อแม่ก็คล้ายๆกันนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ผมนั้นตาฝาดไปเล็กน้อยถึงปานกลางก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับท่านส่วนตอนนี้ระหว่างรอยร้าวของไอ้พวกสามปออะไรต่างๆนานานี้ก็ส่งผลให้จตุรนต์ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมโดยแสงมีไหมไม่แน่ใจแต่ว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมมาจากการเลือกตั้งด้วยนั้นเย้ยความขัดแย้งของสามปอเหมือนละครน้ำเน่าจวกทำรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการระแวงนะครับโดยสาเหตุที่ข้าราชการแล้วก็รัฐมนตรีระแวงนี้ก็คือระแวงว่าเอ๊ะแม่มึงเอ้ยถ้าเกิดสมมติผมเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับท่านผู้ชมผมจะบอกเฮ้ยประยุทธ์มึงมานี่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้มันหนังคนละม้วนโดยถ้าเกิดสมมติมีการลงพื้นที่ของประยุทธ์แล้วก็ประวิตรนี้ก็อาจจะทำให้ผมนั้นคิดหนักนะครับท่านผู้ชมว่ากูจะไปรับใครดีว่าถ้าเกิดสมมติไปรับประยุทธ์นี้ก็อาจจะส่งผลให้ประวิตรไม่พอใจหรือไม่ไม่แน่ใจถ้าเกิดไปรับประวิตรนั้นก็อาจจะส่งผลให้ประยุทธ์เคืองหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเรื่องวุ่นวายวกวนเลยเกิดขึ้นมาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านแต่ที่แน่ๆพลเอกประวิตรนะครับท่านผู้ชมมีกำหนดการที่จะไปโผล่หัวกับบ้านที่สระแก้ววันที่แปดตุลาคมนี้ซึ่งประยุทธ์นั้นก็จะลงพื้นที่แต่ว่าพื้นที่ที่ว่านี้คือนครศรีธรรมราชไปดูเรื่องป้องกันน้ำท่วมนะครับส่วนในจังหวัดที่น้ำท่วมอยู่แล้วนั้นไร้การตอบสนองไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรก็ต้องจับตามองว่าจะมีสสกี่ตัว ใช่ไหมวะคนคนกี่คนไปต้อนรับนั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆวันที่แปดที่จะถึงนี้หลังจากประยุทธ์ลงจะไปนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมพลเอกประวิตรนั้นก็จะโผล่ไปที่สระแก้วครับท่านโดยสสพลังประชารัฐตบเท้ารอรับอุ้ยไม่รู้ว่าตบเท้าแบบไหนนะครับท่านผู้ชมเอาตบมือที่เท้าแบบนี้หรือว่าจะยังไงนั้นมันไม่ได้เขียนบอกรายละเอียดเพิ่มเติมเว้ยให้ตบเท้ารอ ประวิตรแล้วก็ลงพื้นที่สระแก้วโดยวิรัชรัตนเศรษฐ์นะครับท่านผู้ชมเจ้าของที่โดนเอปรินาแฮชแท็กอหวลจนเป็นคดีคุงคดีความกันนั้นปัดวิจารณ์ปัดต่อปมที่คืนสี่กรมเกษตรให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปโดยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าลงไปพื้นที่ภาคใต้นั้นต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นการวัดพลังอีกหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าประวิตรนั้นเริ่มที่จะโดนถอนไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ถอนที่ว่านี้ไม่รู้ว่าถอนอะไรโดยเริ่มตั้งแต่นฤมลพินโยสินวัตรตามมาถึงธรรมนัสพรหมเผ่าโดนถอดจากรัฐมนตรีช่วยเกษตรนั้นแล้วก็รัฐมนตรีช่วยแรงงานสุดแท้แต่ภาพธรรมนัสไปลงน้ำ <coughs> ลักษณะประมาณอกนี้นะครับท่านผู้ชมอีกวันหนึ่งก็โดนปลดไปเลยนั้นก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่าธรรมนัสเหมือนกับว่าทำให้ตู่มันดูหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องยุนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมเป็นกองแช่งเอ้ไม่ใช่ต้องหันมาเป็นกองเชียร์กันแล้วครับท่านก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ที่แน่ๆนั้นรถจีโน่ครับท่านโดยที่ไหนมีเพลิงไหม้นั้นไอ้รถหอกหักสากกระเบือนี้ก็ไม่เคยโผล่หัวไปให้เห็นนะครับท่านผู้ชมจะให้เห็นก็ต่อเมื่อจะมาฉีดม็อบครับท่านก็สรุปว่าโดนค่าซ่อมอ่วมแต่ว่าทางรัฐก็ออกมาบอกว่าไม่แพงเกินจริงไม่รู้ว่ามันจะใช้สมองส่วนไหนคิดหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่ว่าค่าซ่อมรถจีโน่นะครับท่านผู้ชมห้าคันซึ่งเป็นในรถที่สร้างความอุบาทว์ปีจังไรหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านราคาสี่สิบเจ็ดล้านบาทแล้วก็ตำรวจนครบาลยันไม่แพงนะครับก็เป็นรถที่เอาน้ำมาฉีดประชาชนครับท่านท่ามกลางไฟไหม้โรงโรงงานกลุ่มที่ที่นู่นที่นี่นั้น ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่ปรากฏไอ้รถแรงดันน้ำความเร็วสูงอะไรประมาณนี้โผล่หัวกระบาลไปก็ไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อไปดีครับท่านกกตตอนนี้ออกมาอย่างมีนัยสำคัญนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าตอนนี้เคลื่อนไหวเป็นพิเศษทั้งกกตทั้งประยุทธ์ทั้งประวิตรนั้นแล้วก็อีกหลายๆพรรคนะครับรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ซึ่งมั่นหน้ามั่นโหนกอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวบอกว่าเนี่ยถ้าประชาธิปัตย์เสนออะไรว่าชื่อเปิดชื่อคนที่ลงผู้ว่ากทมนั้นจะต้องว้าวคนกรุงจะต้องตอบรับสูงสุดแน่โดยสูงสุดแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าเรื่องคะแนนน้อยสูงสุดหรือเปล่านะไม่ได้เขียนบอกไว้แล้วก็บอกว่าเนี่ยจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนายกเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันได้ยินดอกแรกก็กระแทกมากลางกระบาลแล้วก็อนุทินนั้นก็ยังกึกกักครับท่านโดยยังไม่ได้ออกมายืนยันแต่ที่แน่ๆประชาธิปัตย์ยืนยันแล้วพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ก้าวใกล้ครับท่านตั้งก้าวใกล้นั้นประวิตรเดินแต่ละทีนั้นก็ต้องลุ้นนะครับก็ได้ออกมาเสนอแคนดิเดตทิมพิธาส่วนพรรคเพื่อไทยนั้นตอนนี้ยังไม่เสนอก็ต้องจับตามองครับท่านโดยสถานการณ์ในการที่จะ ลงพื้นที่ส่วนตอนนี้หลังจากที่ลุงตุงนางสังขยามาอยู่พรรคใหญ่นั้นก็ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้วสำหรับเอปรินานั้นโดยตอนนี้เขาสวนฟาร์มนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มันไม่มีใครสนฟาร์มมันอีกแล้วเพราะว่าเขาสวนฟาร์มนั้นโดนยึดฟาร์มไปครับท่านก็เลยไม่มีอะไรมาสนอีกแล้วก็ได้ออกมาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันหุบปากเงียบไปจะไม่ได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านหลังจากที่อะไรกันวะเนี่ย อี เอ ครับท่านยกตารางเทียบยุคอภิสิทธิ์แล้วก็ยิ่งลักษณ์ฟันโชประยุทธ์พยุงราคาน้ำมันได้ต่ำสุดนะครับท่านผู้ชมไอ้ต่ำสุดที่ว่านี้ไม่รู้ว่าอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อันนี้ต่ำสุดหรือเปล่านั้นโดยอาจจะเกี่ยวกับอะไร คิว คิว ไอ จุดจุดแล้วก็ Q หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์พยุงราคาต่ำสุดโอ้ต่ำสุดนี้ก็ไม่รู้ว่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินหรือเปล่านี่ก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านโดยก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยที่พรุ่งนี้เนี่ยประยุทธ์มันจะลงไปที่นครศรีธรรมราชนี้ก็ไม่หวั่นนะครับเพราะว่าประชาธิปัตย์นั้นพื้นฐานแข็งแรงอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเอาอะไรมาคิดนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคแมลงสาบนั้นจะดีหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆใกล้จะสูญพันธุ์เข้าไปขึ้นทุกทีแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออดีแล้วเนี่ยที่พลเอกประยุทธ์อะไรลงมานี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่หวั่นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวในเรื่องของการที่จะโดนยึดฐานเสียงอะไรหรือไม่นั้นโดยประชาธิปัตย์ครับท่านแพ้พ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีทักษิณมาไม่เคยรู้จักคำว่าชนะเลยบอกไม่กังวลที่ประยุทธ์ลงพื้นที่นครศรีธรรมราชพรุ่งนี้น้ำไม่ท่วมมึงมาทำไมไม่ใช่มั่นใจฐานเสียงปึกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าปึกขนาดไหนครับท่านโดยก็ไอ้ที่ออกมาบอกนี้ก็เป็นสสนครศรีธรรมราชนะครับก็บอกว่าเนี่ยสุดยอดเลยประยุทธ์อะไรทำนองนี้ไม่มีตรงนั้นยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมกำลังเลื่อนหาอยู่ก็บอกว่าในเชิงการเมืองไม่ได้กลัวถูกหั่นแบ่งคะแนนเพราะประชาธิปัตย์เป็นสถาบันหลักที่อยู่เคียงข้างประชาชนอยู่เคียงข้างประชาชนครับท่านก่อนเลือกตั้งนั้นก็บอกว่าจบแล้วนะครับพลเอกประยุทธ์จบแล้วนะครับอะไรประมาณนี้ของอภิสิทธิ์นั้นแต่สุดท้ายก็ไปเข้าร่วมครับท่านผมจะใช้คำหนักกว่านี้นะก็ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเพราะผมนั้นเป็นคนค่อนข้างสุภาพอืมจริงหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างภาพหรือไม่นะครับท่านผู้ชมแต่ประชาธิปัตย์เป็นสถาบันหลักของพรรคการเมืองอยู่เคียงข้างประชาชนดังนั้นแทนที่ว่าจะมองเป็นเกมหรือประลองกำลังหรือหาเสียงตนมองว่าเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์มากไม่ไม่ใช่เกิดประโยชน์กับประชาชนจึงขอสนับสนุนในการที่ประยุทธ์จะไปลงพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับโดยจะกันน้ำท่วมอะไรทำนองนี้แต่ว่าไม่ได้โผล่หัวกระบาลไปดูที่อื่นเลยครับท่านขณะที่บางบ้านนั้นต้องพายเรือนะครับแล้วก็เข้าหน้าต่างหลังที่สองนั้นประยุทธ์ก็ไม่รู้มันทำโหทำหาอะไรอยู่ก็ไม่ได้มีการบอกไว้หลังจากไปลงพื้นที่ชัยภูมิแล้วก็โบกมือ bye bye อะไรแบบนี้นะครับบางคนนั้นก็อาจจะเกิดอืมอันนี้ถ้าเกิดเป็นผมขับมอเตอร์ไซค์ผ่านนะครับท่านผู้ชมผมก็จะยกนิ้วให้แต่ไอ้นิ้วที่ว่านี้ไม่รู้นิ้วไหนอาจจะหดนิ้วข้างๆเหลือแต่นิ้วกลางที่เขายกให้หรือเปล่านั้นไม่ได้มีบอกนะครับท่านผู้ชมชูไม้ชูมือแบบนี้อืมแต่ว่าสองข้างทางไม่มีคนเลยนะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแม่มึงเอ้ยโดดเด่นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านในเรื่องการสร้างภาพประชาชนพูดมาแบบนี้ผมก็บอกว่าจริง ส่วนอะไรกันอีกวันนี้แม่มึงเอ้ยชีวิตกูจะเจริญไหมวะเปิดมาเจอแต่ละข่าวตอนนี้นายปาบูเอ้ยไม่ใช่ธนกรนะครับท่านผู้ชมวังบุญคงชนะแต่ว่าบุญที่จะชนะนั้นตกไปแล้วคงจะแพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโฆษกซึ่งตอนนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นสับประโคงประจำตัวประยุทธ์นั้นก็ได้ออกมาเสนอหน้าอีกแล้วครับท่านโดยธนกรยันประยุทธ์ไม่ได้กลัวพรรคร่วมถอนตัวปมเลิกคำสั่งประวิตรคุมสี่กรมเกษตรนะครับแล้วก็ได้กล่าวขอบคุณเนี่ยที่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยอะไรว่าสองปีเจ็ดเดือนสองปีแปดเดือนอะไรของมันนี้นะครับท่านผู้ชมโดยย้ำทำงานกันเป็นทีมขอบคุณคณะรัฐมนตรีทำงานร่วมกันมาตลอดสองปีสามเดือนโดยประยุทธ์เอาดอกนี้มาพูดนี้ซึ่งไอ้เรื่องสองปีสามเดือนซึ่งส่งนายปาบูออกมาบอกนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าอาจจะเกี่ยวกับการที่เขาจะนับว่าเฮ้ยประยุทธ์มึงอยู่เป็นนายกมากี่ปีแล้ววะเนี่ยซึ่งจะครบแปดปีในปีหน้านะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปหรือว่าอีกปีนู้นนั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ดูท่าไอ้นี่มันจะไล่ไม่ไปแล้วก็ล่าไม่ลงนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์การเมืองนั้นก็ยังคงคุกรุ่นไม่ต่อเนื่องเอ้ยไม่ใช่อย่างต่อเนื่องครับท่านโดยพรรคประชาธิปัตย์นั้นหลังจากที่ศิระเจนจาคะนะครับท่านผู้ชมออกว่าให้เอาไอ้เนี่ยอะไรวะตะกร้อนะครับเอามาครอบปากของอลงกรณ์พลบุตรนั้นหัวรองหัวหน้าพรรคหรืออะไรสักอย่างในพรรคประชาธิปัตย์นั้นในเรื่องที่ไอ้สี่กรมเกษตรนี้อาจจะมีการคิดพินิจพิจารณาใหม่ในเรื่องการที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลต่อไปนั้นก็ส่งผลให้ตอนนี้สิจ๊ะทะลุเมนไม่รู้ว่ามันจะหายหัวกระบาลไปไหนครับท่านเพราะว่าออกมาหอนมาเห่าบางคนก็พูดแบบนี้ผมก็บอกว่าอย่าพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะดีหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านตอนนี้ก็หุบปากนะครับเป็นสัตว์โลกอมตีนไปแล้วตอนนี้ก็ต้องติดตามต่อไปโดยศิระเงียบกริบครับท่านหลังจากที่ประยุทธ์นั้นเซ็นคืนอำนาจให้กับนายจุลินทร์เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งพุ่งสู่เมนประจำช่องแล้วก็อาจจะเป็นประจำสภาด้วยครับท่านส่วนอ๋อมสกาวใจนักแสดงชื่อดังครับท่านน่ารักอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามแรงทำไมเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้าถึงไม่มีในแบบเรียนโดยตอนนี้เราไม่ต้องกังวลแล้วนะครับท่านผู้ชมแบบเรียนแบบไม่เรียนนั้นไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่ามันมีโอเค Google แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องหันขยันมันเข้า Google ตามที่ประยุทธ์บอกด้วยแต่อย่างอื่นจะพูดไปเข้านะครับประยุทธ์มันยังเข้าไม่เป็นหรือจะเข้าเป็นนั้นไม่แน่ใจส่วนประวิตรนั้นจบเหตุหรือไม่นั้นอาจจะหลอกให้ประยุทธ์ตายใจนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรบอกว่าเนี่ยพลังประชารัฐก็จะต้องเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์สาเหตุที่ไม่เสนอชื่อตัวเองนั้นก็เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเดินแต่ละทีนั้นสามคนแห่แสคนหามหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็บอกว่าเดินไม่ไหวก็แนะมึงติดต่อมาทางนี้เดี๋ยวจะไปซื้อผมจะลงทุนนะครับท่านผู้ชมไปซื้อไอ้รถเข็นผักเนี่ยแล้วก็เออเออยิ่งกว่าวิวแชร์อีกประวิตรมึงจะเอาเวอร์ชั่นไหนแบบนี้ for speed แล้วก็หมุนมีการควงโค้งหรือไม่นั้นเดี๋ยวจะเป็นลุนให้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงร่วมเบื้องต้นครับท่านโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางวันนี้สรุปสรวนไปเล็กน้อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าไม่ได้จดสคริปต์ไว้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน